อุ้ยทุกคน วันนี้เราอยู่ที่ Brookhaven School โรงเรียน Brookhaven ครับ และเด็กๆทั้งสองคนนะครับ เราจะมา VS กัน ระหว่างนักเรียน VS นักเลง ใครเป็นนักเลงเนี่ย พ่อแบงค์ดูก็รู้นะว่าชุดสีดำ <laughs> ส่วนนักเรียนใส่แว่นตา แล้วก็ใส่ชุดนักเรียนมาเยอะเลย
หนูก็ใส่แว่นตา
อ๋อแต่เป็นแว่นตาแบบเท่ๆใช่ไหม แว่นตาแฟชั่น
<laughs> ใช่
เรามาดูของที่เราเตรียมมาดีกว่า เริ่มที่นักเรียนก่อน นักเรียนพกอะไรมาครับวันนี้
เป็นสมุด
สมุดนี่สมุด สมุด สมุดการเรียน แต่แต่นักเลงพกอะไรมาล่ะ นักเลงพกอะไรมาเนี่ยดูสิ โอ้โห
อุ้ยปืน
โอ้ย พกปืนมาด้วย พกปืนมาด้วยเหรอ ฮะ พกปืนมาด้วยเหรอเนี่ย ยังไม่หมดนะครับทุกคน เรามาดูนักเรียนว่าพกอะไรมาอีก
ตุ๊กตา
อุ้ยอะไรอ่ะ นักเรียนเอาตุ๊กตามาโรงเรียนด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อ ก็ได้นะ
<laughs>
ได้ไหม
ได้
ได้ได้ได้ ผ่านผ่าน เดี๋ยวเรามาดูนักเลงบ้าง บิงบิง และอันนี้อะไรอ่ะ ที่เอวหนูอ่ะ
เป็นที่เล่นเกม
ที่เล่นเกม
นี่เล่นกับ iPad
อันนี้อะไรอ่ะ
เล่นกับ iPad
iPad ก็พก มีพกอะไรมาอีก เราดูที่รวดเดียวเลย พกดอกไม้ หนูเอาดอกไม้มาทำไม หนุ่มๆให้มาเหรอ อ๋อ ส่วนนักเรียนพกอะไรมาบ้างครับ
แล้วก็มีกล่องของขวัญ
กล่องของขวัญ แล้วก็มีโน้ตบุ๊ก
โน้ตบุ๊ก
แล้วก็มีโดนัทอ่ะ
โดนัท
เดี๋ยวเราดูครับ เราไปดูตอนเข้าเรียนกันดีกว่า ไปเข้าห้องเรียนเลยครับ
ตอนครูมา
ตอนคุณครูมา ตอนคุณครูมา
นักเรียน นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
หวัดดีค่ะ ถ้าเกิดว่า อุ้ย บิงเอาปืนขึ้นมาเล่นทำไม นี่ ถ้าเรามาห้องเรียนแล้ว ถ้าคุณครูมา น้องไบร์ทอ่ะ ที่เป็นเด็กดีอ่ะ เป็นนักเรียนอ่ะ ก็จะหยิบสมุดขึ้นมา หยิบสมุดขึ้นมาเลยครับ นี่ ตั้งใจเรียนหนังสือ สามบวกห้าได้เท่าไหร่
สามบวกห้าเท่ากับแปด
ส่วนคนนี้ คุณครูมาหยิบอะไรขึ้นมาบนโต๊ะครับ หยิบอะไรมาครับ หยิบเป๊ปซี่มากินด้วย โอ้โห อย่างเท่ นี่เด็กๆ ห้ามเอาของขึ้นมากินนะ โอ้ ให้ตังค์ให้ตังค์ ขอตังค์หน่อยครับ ขอตังค์หน่อย โอ้โห ปืนปืนกลัว ห้ามเอาของเล่นมานะ
คุณครูคะคุณครูคะ
ห้ามเอาของเล่นว่าไงครับนักเรียน
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ
หนูปวด หนูปวดฉี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไปได้เลยค่ะ
ไปเข้าห้องน้ำค่ะ
ไปไหนอะ ไปเข้าห้องน้ำทำไมไม่บอกคุณครู
ก็อยาก
หูดูน้องคนนี้สิ เวลาไปเข้าห้องน้ำอ่ะ ก็ลุกไปเลยไม่ยอมบอกคุณครู ไป เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย โหยิงปืนเล่นในห้องน้ำอีก ตอนนี้ได้เวลากินข้าวเที่ยงแล้ว
อยาก
กินข้าวเที่ยง นักเรียน VS นักเลง ไปดูเลยครับ ไปดูที่ห้องอาหารเลยครับ น้องบิงกินข้าวจะกินแบบไหนครับ โอ้ กินแบบนี้เลย โอ้ ส่วนนักเรียนน่ะ นักเรียนกินแบบไหนครับ นี่พกโดนัทมากินด้วย ตอนพักเที่ยงนะครับ ที่นี่ก็จะมีนักเรียนมากินข้าวกันเยอะเลย ไปไหนต่อครับเนี่ยไบร์ท
ไปเอาวิชาต่อไป
วิชาต่อไปอยู่ในล็อกเกอร์เหรอ
ใช่
อ๋อ
ต่อไปเราจะไปเรียนภาษาอังกฤษ
ไปครับ เข้าไปดูภาษาอังกฤษกัน ตอนนี้นะครับ ได้เวลาเรียนภาษาอังกฤษ แต่ว่านักเรียนเนี่ยเข้าไปรอที่ห้องเรียนเลยอะ ส่วนน้องบิง ได้เวลาเรียนแล้วทำไมไม่เข้าห้องเรียนล่ะคะ
เมื่อไหร่เพื่อนจะมา
ไม่สนใจเรียนเลยนะคะ
อ่า
หนูหนูได้เวลาเรียนแล้วค่ะ คุณครูมาตามแล้วค่ะ โห เล่นปืนอีกแล้วค่ะ ปืนเขาห้ามเอามาโรงเรียนนะคะ อ๋อ ตังให้ตังอีกแล้ว อ่ะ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  งั้นไป ไป ไปเรียนได้ค่ะ โห ตังเยอะจริงๆ มา ตอนนี้นะครับ ถึงเวลาเรียนวิชาภาษาอังกฤษ
ค่ะ
A B C เดี๋ยวนะ หนูมากินขนมช็อกโกแลตเฮอร์ชี่ในห้องเรียนไม่ได้นะคะ กินไม่ได้นะ กิน กินช็อกโกแลตแบบนี้ไม่ได้นะคะ โอ้ย ให้ตังค์อีกแล้ว อ่ะ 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 กินก็ได้ กินก็ได้ นี่ นักเรียนคนนี้ตั้งใจเรียนมาก น้องบายคะ ตั้งใจเรียนแบบนี้ หนูเอาเกรด A ไปเลยค่ะ ส่วนคนเนี้ย ไม่เห็นตั้งใจเรียนเลย อ๋อ แต่เขาให้ตังค์อีกแล้ว งั้นก็เอาเกรด A ไปเลยค่ะ โอ้โห ต่อไป C A T แปลว่าอะไร
Cat
Cat แปลว่าอะไร
แมว
C
คุณครูคะ
A ฮะ มีอะไรอีกล่ะ
หนูขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ
อ๋อ จะเข้าห้องน้ำ อ่ะ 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 รีบไปรีบมานะเด็กๆ
โอเคค่ะ
โอ้โหดูท่าเดินเขาสิ ท่าเดินแบบนักเลง <laughs> ท่าเดินแบบว่ากวนมาก กวนมาก คุณครูอยากตี อยากตีเลยอะ แต่ว่าคุณครูไม่ตีแล้ว เดี๋ยวนี้เขาห้ามตีแล้ว ไป ตอนนี้นะครับผ่านไปสิบนาทีแล้ว
ตอนนี้
เขาไปไหนอะ
ไม่รู้อ่ะได้เวลาเลิกเรียนแล้วนี่
เลิกเรียนแล้ว แต่ว่าเพื่อนอีกคนนึงยังไม่กลับมาเลยอะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะ
ไป
ไป
งั้นเอาแบบนี้ดีกว่า ตอนนี้นะครับ น้องไบร์ทเรียนอยู่คนเดียว น้องบิงหายตัวไปครับ ไม่รู้หายไปไหน ขอไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ไม่กลับมาเลย สงสัยต้องโดดเรียนแน่ๆ
แรง
เอาอย่างนี้ ไบร์ท
ว่ายชน
ไบร์ทไปตามหาได้ไหม
ได้
เราเราก้ลัวว่าเพื่อนอ่ะจะเกิดอันตราย
โอ
ไปครับ ไปดูซิ
แต่ว่ารถหนูแค่นี้เองนะ
โอ้ หนูมีรถคันเล็ก
หนูมีแค่อันนี้เองนะ
โอเค ค่อยๆขับไปครับ โอเคครับทุกคน และตอนนี้น้องไบร์ทมาดูที่ร้านเกมใช่ไหม ที่ร้านเกม น่าจะมีน้องบิงมาแอบเล่นนะ เข้าไปดูซิ ไหนอะ เข้าได้ไหม อุ้ย ใช่ปะ เหมือนมีคนเล่นเกมอยู่ตรงนั้นอะ
พ่อแบงค์เราต้องแอบแอบ
ทำไมอะ
เดี๋ยวเขาเห็นว่าเดี๋ยวเราก็โดนหาเรื่องหรอก
เดี๋ยว โดนหาเรื่องเหรอ เด็กคนนี้ใจร้ายเหรอ
ใช่
เด็กคนนี้ชอบหาเรื่องเหรอ
ใช่
ลองเข้าไปดูเลย ตอนนี้เลิกเรียนแล้วเขาไม่ว่าอะไรเราหรอก เข้าไปดูซิใช่น้องบิงไหม เข้าไปแล้วครับ ที่นี่นะครับ เป็นร้านเกมที่เด็กเขาจะชอบมาเล่นเกมกัน
อุ๊ย นี่ไง
ใช่หน้า อุ้ยเขาเล่นมอไซค์อยู่เหรอ ไปดูตรงหน้าสิถ้าใช่บิงเขาชอบใส่แว่นนะ
เออหวัดดี
หวัดดี อุ้ยออกมาแล้วหวัดดี ใช่บิงไหม บิง อุ้ยเขาเอาปืนออกมาเล่นอีกแล้ว
ทำไมนะ
อุ้ยใช่ใช่เพื่อนเราคนนั้นแน่ๆ โอ้โห งั้นเอาแบบนี้ละกันเราจะไปดูบ้าน บ้านของน้องบิงกับน้องไบร์ทเราไปสร้างบ้านกันต่อเลยครับ นี่และนี่คือบ้านของเด็กนักเรียนเข้าไปดูข้างในจะมีแต่ห้องห้องเก็บหนังสือใช่ไหมแล้วก็มีโต๊ะทำการบ้านดูสิหนังสือเต็มเลย
นี่ ก็ นี่ต้องขึ้นมาข้างบน
ข้างบนเป็นห้องนอนเรา
ข้างบนมีตรงที่อ่านหนังสือ
มีที่อ่านหนังสือมีที่ทำการบ้านมีห้องนอน
บนเตียงชอบอ่านหนังสือชอบอ่านหนังสือบนเตียง
มีห้องนอนคุณพ่อคุณแม่ด้วย หนูชอบอ่านหนังสือเหรอลูก
ตรงนี้ ใช่
อ๋อ
แล้วแล้วตรงเนี้ยตรงเนี้ยหนูตอนตอนเช้าเช้าหนูจะมาอ่านหนังสือตรงนี้
โอ้โหมีหนังสือวางตรงนี้ด้วย
ใช่
โอ้โห
ตรงนู้นด้วย
ในบ้านหลังนี้นะครับจะมีที่อ่านหนังสือเยอะมากและเดี๋ยวมาดูบ้านของน้องบิงมั่งน้องบิงเนี่ยแสดงเป็นนักเลงนักเลงอ่ะที่บ้านเขาจะมีอะไรบ้างไปดูครับ
ห้องหนูเป็นแบบนี้
อ๋อนี่ห้องนอนห้องนอนเป็นห้องนอนรถแข่งเลยอ่ะ
นี่ดูเตียงดิ นี่ต้องกดตรงนี้
ตรงนั้นก็เป็นล้อรถแข่งอุ้ยเราเจอตู้เซฟแล้ว โอ้ นี่คือตู้เซฟนิรภัยที่เอาไว้เก็บเงินเหรอเก็บซ่อนเงินแล้วก็เก็บซ่อนปืนด้วยเหรอแล้วรถคันนี้ขับได้ไหมที่จอดอยู่ในบ้านน่ะ
ใช่ ขับไม่ได้เป็นตั้งโชว์
ขับไม่ได้ อ๋อเป็นรถตั้งโชว์ตอนนี้นะครับดึกมากแล้วแต่น้องไบร์ทตื่นมาอ่านหนังสือ
หิมะตกด้วย
หิมะตกด้วยเราต้องใส่ชุดหนาวๆนะสิ เคนนั่งอ่านหนังสือครับ ส่วนเวลาว่างอ่ะเวลาว่างของน้องไบร์ทอ่ะ
ของน้องบิง
ก็จะอ่านหนังสือใช่ไหม
ใช่
ส่วนเวลาว่างของน้องบิงอ่ะทำอะไรครับ
เล่นปืน
โอ้โหเวลาว่างก็คือเดินไปยิงปืนเล่นๆเหรอ
ใช่
โอ้โห แต่ว่าปืนนี้ยิงโดนคน
อ๋อ รู้แล้
ห้ามยิงโดนคนนะ
ว ถ้า
ว่าไงครับ
ถ้าหนูว่างๆหนูจะไปปล้นเงิน
ไปปล้นเงิน
ใช่
ไหนทำยังไงล่ะหนูถือกล่องอะไรครับเนี่ย
จะไปปล้นบ้าน
อันนี้กล่องอะไรอ่ะ
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราจะไปปล้นบ้านพี่ไบร์ทครับ เอาแล้วเอาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอุ้ยอุ้ยพี่ไบร์ทมาแล้วพี่ไบร์ทถือหนังสือมาแล้ว
กดผิดกดผิด แป๊บนึงกดผิด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนน้องบิงปล้นไม่เป็นน้องบิงอ่ะเป็นมือสมัครเล่นไม่ใช่ไม่เก่งจริงนี่นาถ้าเก่งจริงต้องเข้าบ้านพี่ไบร์ทได้เอาละครับ ส่วนพี่ไบร์ทล็อกไว้ ดูสิจะเข้าได้ไหม บิงบิงเข้าได้ไหม
เข้าได้
จริงเหรอเอาแล้วสิ
ก็บิง
ดูสิดูสิ
ไม่
โอ้พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทไม่อยาก
ไม่ไม่บิงปล้นเลย
ไม่อยากให้พี่น้องบิงมาเหรอ
ไม่บิงปล้นไปเลย
เอาเอาละสิลองซิไบร์ทอ๋อตอนนี้น้องบิงใช้ตัวไซส์เล็กครับบิงจะเข้าได้ไหม อุ้ยเข้าได้จริงๆบิงเปลี่ยนเป็นตัวเล็กเข้ามาแล้วอุ้ยอุ้ยตกบันไดเอาแล้วครับมืดมากตอนนี้บิงต้องเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่ก่อน ตัวใหญ่แล้วครับเรากำลังขึ้นไปชั้นสองที่บ้านหลังนี้จะมีเงินไหมล่ะ มีไหม วางระเบิดโอ้โห ตู้เซฟพังถือเงินออกมา เอาแล้วไบร์ท
หนูมีเงินเยอะ
น้องไบร์ทหยุดอ่านหนังสือได้แล้วไปดูสิในบ้านนะมีคนมาขโมยเงิน น้องไบร์ทไปแจ้งตำรวจเลย
อืมก็ไม่มีตำรวจ
ตำรวจก็ไม่มีเหรอ
ไม่มี
อ้าวทำไงดีอะ หรือเราจะปล่อยไปอย่างนั้นเช้าแล้วรีบตื่นไปโรงเรียนได้แล้วค่ะตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วน้องไบร์ทนะครับขยันไปโรงเรียนมากๆชอบไปโรงเรียนถีบจักรยานไปโรงเรียนมีกระเป๋าสะพายน่ารัก
สกูตเตอร์สกูตเตอร์
อ๋อเป็นสกูตเตอร์ใช่ไหมกระเป๋าสะพายรูปชินนามอนโรลด้วย
กับแมว
รูปแมวเหรอ
กับแมว
อ๋อ
กับแมว
เป็นกระเป๋าสะพายรูปแมวตอนนี้น้องไบร์ทใกล้จะถึงโรงเรียนแล้วส่วนน้องบิงนะครับ
ปะเต ปะไต
น้องบิงไม่ยอมตื่นไปโรงเรียนน่ะก็เลยต้องขับรถคันนี้ไปต้องรีบไปเลยนะน้องบิงตื่นสาย
เป็นประจา ลา ปะไต
เขาเริ่มเคารพเคารพร้องเพลงชาติกันแล้วน้องไบร์ทเข้าห้องเลยครับ
ไต สวย แต่รถหนูซิ่งนะพ่อ
รถน้องบิงจะซิ่งหรือเปล่าจะไปทันไหมเนี่ยบิง ตอนนี้นะครับน้องบิงโอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องบิงรถคว่ำไปแล้วน้องบิงไปโรงเรียนไม่ทัน ส่วนน้องไบร์ทเริ่มเรียนวิชาอะไรครับเนี่ย
คณิต
คณิตศาสตร์อีกแล้วห้าบวกสามได้เท่าไหร่คะ
แปด
แล้วถ้าห้าคูณสามล่ะ
สิบเอ้ยไม่ใช่สิบห้า
แล้วถ้าห้าลบสามอ่ะ
ห้าห้าห้าสามสอง
โอเค และนี่นะครับนี่คือในเกมนะครับทุกคนอันนี้คือการเล่นชีวิตจำลองในเกมเป็นแบบ
พ่อ
ไม่ใช่เรื่องจริงและการปล้นก็เป็นสิ่งไม่ดี
พ่อ พ่อ
สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการไปโรงเรียน
พ่อ พ่อ
ไปครับลงโอ้
ถึงบ้านแล้ว
ทุกคนน้องบิงขับรถมาถึงห้องเรียนเลยเหรอเนี่ย
ใช่
เขาเรียนเลิกแล้ววิชาคณิตอ่ะหนูไปนั่งโต๊ะคุณครูทำไม เด็กดื้อออกมายิงปืนเล่นอีก
รถใครเนี่ยมาจอดในโรงเรียนได้ไง
ใช่น้องบิงโอ้โหขอตั้งหน่อยขอตั้งหน่อยอ่ะคุณครูไม่ดุก็ได้นั่งก็ได้อ่ะไปนั่งโต๊ะนั้นเลยอ่ะ อยากนั่งไหนก็นั่งกันเลย
ถึงวิชาวิทยาศาสตร์แล้ว
ไปน้องบิงมาถึงห้องเรียนแล้วแต่ว่า
เป็นคร
น้องบิงมาไม่ทันตอนนี้เขาเรียนเสร็จแล้วนะวิชาแรก
ู
อุ้ย ทำไมห้องเรียนเป็นแบบนี้ล่ะบิง อันนี้หนูมาที่ไหนเนี่ย
เอ้า เพื่อนปล้นเงินแล้วอ่ะ
ปล้นเงินบ้านใคร
โอ้เพื่อน บิ๊กจะไปปล้นเงินแต่ว่าเพื่อนปล้นไปแล้ว
อุ้ยทุกคน
หนูอยากปล้นเงิน
ธนาคารเหรอ
ธนาคาร
อ๋อ
แต่เพื่อนปล้นไปแล้ว
น้องบิงครับไม่ยอมไปโรงเรียนแต่ขับรถมาธนาคาร แล้วก็มีการปล้นเงินกันเกิดขึ้น เอาไงดีล่ะน้องบิง
เดี๋ยวค่อยมาปล้น
น้องบิงหนูไปโรงเรียนเถอะหนูอย่าปะปล้นเลยมันเป็นสิ่งไม่ดี วิชาวิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษว่าไงคะลูก
Science
โอเคค่ะวิทยาศาสตร์เขาจะสอนสิ่งมีชีวิตรอบตัวสิ่งสภาพแวดล้อมรอบตัวเราเลย
นี่พ่อหนูต้องขับรถมา
ว่าสิ่งต่างๆเกิด
ห้อง
ไม่ใช่
ขึ้นมาได้ยังไง
วิทยาศาสตร์
สอนเรื่องดิน
พ่อ หนูต้องขับรถมาห้องวิทยาศาสตร์
ใช่ดินน้ำลมไฟ หนูขับรถมาถึงห้องวิทยาศาสตร์
พ่อ พรุ่งนี้อ่ะจะเรียนพละ
โอเค
พรุ่งนี้จะเรียนพละ
ครับ วิชาวิทยาศาสตร์ คุณครูเขาจะถามว่า น้ำกับหิน แล้ว เอ้ย คุณครูเขาจะถามว่า ดินกับกิ่งไม้ อันไหนจมน้ำ ติ๊กตัก
ดินกับกิ่งไม้เหรอ เอ้ยไม่ใช่กิ่งไม้เหรอ
ดินกับกิ่งไม้
กิ่งไม้
อันไหนจมน้ำ อันไหนจมน้ำนะ
กิ่งไม้
ดิน
ดินเก่งมาก เอ้ย ทำไมบิงตอบถูก ขนาดบิงไม่ตั้งใจเรียนนะเนี่ย ถ้ากิ่งไม้อะครับ ถ้าเราวางไว้บนน้ำอะมันจะลอยน้ำ ส่วนถ้าเราเอาดินไปวางไว้บนน้ำอะจมหายไปเลย
พ่อถามอีกคำถามหนึ่งสิ
ถามอีกคำถามหนึ่ง ก้อนหินกับถุงขนม ถ้าเราไปวางไว้ตรงน้ำอะอะไรจะลอย
ก็ถุงขนมก็
ถุงขนมลอยน้ำถูกต้อง
ถุงขนม
และแล้วตอนนี้เรียนวิชาวิทยาศาสตร์เสร็จแล้ว น้องบิงออกมาจากห้องและขับรถไปไหนก็ไม่รู้ น้องบิงจะไปไหนครับเนี่ย
บิ
รถ บิงระวังจะชนโรงเรียน
พอพอ
พอเรียกให้ไปคุยบิง
บิง
ผอเรียกให้ไปคุย
โอ้ยมีรถสองคนเลยเฮ
ทุกคนหยุดก่อนครับ
้
หยุดก่อนครับ
บิงผอเรียกให้ไปคุย
ผอ.เรียกแล้วครับ เขาจะให้บิงออกจากโรงเรียนแล้ว เนื่องจากบิงไม่ยอมจ่าย
ห้องผออยู่ไหน
บิงไม่ยอมจ่าย
ห้องผอ
อยู่นี่อยู่นี่
ค่าเทอมหรือเปล่า เขาจะให้บิงออกจากโรงเรียนแล้ว เนื่องจากบิงไม่ยอมจ่าย
ห้องผออยู่ไหน
บิงไม่ยอมจ่าย
ห้องผอ
อยู่นี่อยู่นี่
ค่าเทอมหรือเปล่า มามาคุย
หนูก็มีเงินตั้งเยอะ
โอ้โห โอ้โห นี่นี่ผอ.นั่งอยู่นี่
ทำไมคุณถึงทำอย่างนี้คะ
ทำไม ทำไมมาโรงเรียนสาย
พ่อ
ว่าไงครับ อุ้ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ น้องบิงเป็นอะไรไปแล้ว
แน่นอน
น้องบิงมานอนอะไรบนโต๊ะผอ.
ล็อกประตูและ
ล็อกประตูแล้ว ผอ.ไม่ให้ออกแล้ว
ฉันรู้ออกจากตรงไหน
ออกตรงไหนคะ
ออกจากหน้าต่าง
ออกหน้าต่างก็ไม่ได้ค่ะ ผอ.ล็อกประตูแล้วค่ะ
อุ้ยพ่อดูหน้าหนูดิ
อุ้ย อุ้ย น่าโกรธเหรอ
ผออยู่ข้างหน้านะคะ
ออกจากประตูหน้าต่างหน่อย
ออกได้ไหมคะ
ออกได้ค่ะ
อ้าว ออกมาแล้ว
อืม
และตอนนี้ทุกคน ตอนนี้เรา เราจะไป ไปไหนกันต่อครับ
หนูจะไปเล่นสกูตบอร์ดสกูตบอร์ดสเก็ตบอร์ด
เล่นสกูตบอร์ด
พ่อหนูไปเล่นสกูตบอร์ด
เล่นไหมสกูตบอร์ด บิง หนูมาทำอะไรที่ธนาคารครับเนี่ย
หนูจะมาเติมเงินสักหน่อย
เติมเงินเหรอ
ใช่
นี่เป็นการเติมเงินที่ผิดหรือเปล่า
ไม่ผิด
ถ้าเติมเงินหนูก็ต้องคุยกับธนาคาร หนูมาใช้ระเบิดแบบนี้ อุ้ยข้างในไม่มีเงิน มีไหม
มี
โอ้โห เอาเงินออกมาเยอะเลยครับ ตำรวจจะมาแล้วนะครับ หนูไม่กลัวหรอนั่นไง มีเสียงออดทำงานแล้ว ตอนนี้ทุกคนรู้กันหมดแล้วนะครับ
พ่อนาฬิกาปลุกของธนาคารถูกเปิด
ใช่ บิง ไบร์ท ไบร์ทรีบไปดูที่ธนาคารเร็ว แล้วจับตัวน้องบิงไปให้ตำรวจ เอาแล้วสิ
ดึงไปออกทางลับแล้ว
ฮะ บิงมีความลับเหรอ บิง
ดึงไปออกทางลับ
อ๋อ
ไปดูทางลับตรงไหน
ทางลับอยู่ตรงไหนไบร์ทรู้เหรอ เอาละครับ
นี่ตรงนี้
อุ้ยตอนนี้เหมือนน้องบิงอยู่ในคุกใต้ดินเลยอ่ะเอาละครับห้ามดูกันนะเราจะหาเจอไหม ตอนนี้นะครับเป็น challenge หากันระหว่างบิงกับไบร์ทน้องบิงต้องไปแอบส่วนน้องไบร์ทต้องหาให้เจอ เจอไหม ห้ามดูกันห้ามดูกันห้ามดูกัน
บิงบิงขี้โกงอ่ะ
ใช่ใช่ห้ามดูกัน
ให้ดู
ไม่อ่ะ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้น้องบิงต้องเปลี่ยนที่แอบพอแบงค์นับหนึ่งถึงสามหนึ่งสองสามอ่ะบิงไปเปลี่ยนที่แอบ
ทำไม อ่ะ
แอบที่
บาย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 บอก
ไม่ต้องใบ้น้องบิงกำลังเปลี่ยนที่แอบแล้วไปแอบที่อื่นนะบิง
เออแป๊บนึง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจอยัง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 ยังบิงหนีบิงหนีถ้าไบร์ทเจอไบร์ทต้องอุ้มให้ได้
ว้า เจอแล้ว
มันมันต้องกดตัวบิง
อ๋อเหรออ๋อเหรออุ้มไม่ได้เหรอ อุ้ยอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วอ้าวบิงหายไปไหนแล้ว
ไม่ก็บิงวาร์ปอ่ะ
อ๋อเหรอบิง warp อ๋อบิง warp โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือคลิปสนุกสนุกนะ
พ่อพรุ่งนี้
ฮะหนูอยากให้เล่นอยากเล่นอีกวันหนึ่งเหรอ
ใช่เล่นเป็นแบบ พละวันพละ
อ๋อเราจะไปเรียนวิชาพละกันครับไปงั้นเราไปโรงเรียนกันโอเคครับทุกคนและตอนนี้น้องไบร์ทก็ยังตั้งใจเรียนอยู่นะตอนนี้จะสี่โมงเย็นแล้วตอนนี้วิชาวิทยาศาสตร์น้องๆตั้งใจเรียนนะครับโตมาจะได้มีความรู้ความสามารถไปทำงานที่ที่ได้ผลตอบแทนเยอะๆได้เงินเยอะๆเลยไม่เหนื่อยด้วยเห็นไหมน้องไบร์ทเรียนวิชาวิทยาศาสตร์งั้นเดี๋ยวพ่อแบงค์เป็นคุณครูพ่อแบงค์จะถามว่าถ้าทรายใหญ่เท่าหมอนกับหมอนที่เรานอนอ่ะอันไหนหนักกว่ากันอ่ะคำถาม
ใครอะทำหมอน
ใช่ ทรายถุงใหญ่เท่าหมอนกับหมอนหมอนธรรมดาอันไหนจะหนักกว่ากัน ไบร์ทคิดว่าอันไหนหนักกว่ากัน
เอออันทราย
ทรายถูกต้องครับเพราะว่าทรายเนี่ยถ้าเกิดเยอะๆอ่ะมันหนักมากนะเราไม่สามารถยกได้เลยถ้าเกิดมันเยอะอ่ะแต่หมอนเรายกได้เบามาก ตอนนี้เลิกเรียนแล้วครับน้องไบร์ทได้เวลา
อยากเอาคำถามหนึ่ง
อีกหนึ่งคำถามเป็นคำถามสุดท้ายเลยนะ คำถามสุดท้ายถามว่า ระหว่าง ก้อนหินนะครับพ่อถือก้อนหินไว้อย่างนี้ กับกระดาษนะครับพ่อถือกระดาษไว้อย่างนี้ กระดาษนะถ้าพ่อปล่อยมือปุ๊บ อันไหนจะร่วงถึงพื้นก่อนกัน
ก้อนหิน
ถูกต้องต่อไปเลิกเรียนแล้วกลับบ้านได้น้องไบร์ทตั้งใจเรียนมาก ส่วนน้องบิงอ่ะ ตอบไม่ได้เลยเพราะน้องบิงไม่ตั้งใจเรียนตอบคำถามพ่อแบงค์ไม่ได้ส่วนน้องบิงตอนนี้เขาบอกว่าน้องบิงปลอมตัวอยู่ไปดูเครื่องน้องบิงกันครับ อุ้ยน้องบิงปลอมตัวเป็นเด็กเรียนเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วจะไปไหนครับเนี่ย
ไป
ไปบ้านพี่ไบร์ท
ไป เล่นบ้านพี่ไบร์ท
อ๋อถ้าหนูแต่งตัวปลอมตัวเป็นเด็กเรียนพี่ไบร์ทจะให้เข้าบ้านไหมล่ะลองกดออดดูสิโอ้ยนี่ไง อุ้ยเข้าบ้านไปแล้วอ้าวให้เข้าเปล่า
ไม่ให้
อุ้ย
อุ้ยพี่ไบ
เกิดอะไรขึ้น
ร์ท
พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทตีน้องทำไมน้องขับปลอมตัวมาแล้ว
เนี่ย
อุ้ยพี่ไบร์ทอ่ะ อืมพี่ไบร์ทน้องเขาปลอมตัวมาแล้วพี่ไบร์ทให้เข้าบ้านหน่อยนะ
ก็ได้
ก็ได้โอเค
แต่ว่าบิงห้ามปล้นบ้านอีกนะ
โอ้แต่บิงถึงหนูจะปลอมตัวมาแล้วหนูต้องกลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้แล้วนะ ได้
ถึงบ้านหรือยัง
ถ้ากลับตัวกลับใจเป็นคนดีสังคมจะให้อภัยน้องบิงต้องตั้งใจเรียน ตื่นเช้าไปโรงเรียนห้ามปล้นธนาคารอีกรู้ไหม แล้วก็และที่สำคัญนะต้องเป็นเด็กดีห้ามแกล้งเพื่อนนะ ไปงั้นเราไปกันเลยครับนี่น้องบิงน้องบิงเอาน้องบิงไม่พกไม่พกปืนแล้วนะ แล้วก็ไม่ต้องแจกเงินแล้วนะ มาแล้วน้องบิงมาถึงบ้านพี่ไบร์ทแล้วขอเข้าบ้านได้ไหมพี่ไบร์ทหนูเป็นคนดีแล้วหนูกลับตัวกลับใจแล้ว อุ้ยพี่ไบร์ทให้เข้าบ้านแล้ว แล้ววันนี้น้องบิงซื้อของมาฝากเยอะเลยมีอะไรมาฝากบ้างบิงนี่ตุ๊กตา
เรามาเล่นตุ๊กตากันไหมคะ
เรามาเล่นตุ๊กตากัน
นี่ให้ขนม
มีขนมมาแบ่งปันกันด้วย โอ
กินด้ว้ยกัน
กินโดนัทกันด้วยเห็นไหมทุกคนถ้าเราเป็นเพื่อนกันเราแบ่งกันกินแบ่งกันเล่นก็สนุกแบบนี้แหละ
ดูหน้าตาพวกเราสิ
หน้าตาพวกเรายิ้มแย้มแจ่มใส
เหมือนกันเลย
ใช่อุ้ยไบร์ทให้ของขวัญด้วยเหรอ
ใช่
โอ้ วันนี้เราได้มาเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันวันแรกเลยเราก็มีของขวัญให้กันด้วย
ใช่
ต่อไปนี้เวลาเราไปกินข้าวเวลาเราพักเที่ยงหรือเวลาเราเดินไปเข้าห้องน้ำเราจะได้มีเพื่อนไงใช่ไหมตอน่เราอยู่โรงเรียนเรามีเพื่อนไปไหนมาไหนก็สบายใจ
ใช วันนี้ขอขอนอนบ้านเพื่อนได้ไหม
หนูจะมานอนบ้านเพื่อนเหรอแต่หนูจะปล้นบ้านเขาหรือเปล่า
ได้ ใช่ ไม่
หนูเป็นเด็กอะไร
เป็นเด็กดี
เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนแล้วใช่ไหมได้งั้นบายให้ให้น้องนอนหน่อยนะ น้องเขาไม่ปล้นละ โอเคครับทุกคนและตอนนี้เราก็เข้าห้องนอนเรารักกันโอบกันโอบกันงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะบ๊ายบายอ่ะหยุดอัดได้
ก็ติดตาม ให้ช่างไว้เลยนะบ๊ายบาย